คุณยายทำอะไรอยู่เหรอคะ
ร่อนแร่ค่ะ
ผู้หญิงสมัยก่อนต้องทำแบบนี้ด้วยเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวยายจะไปเล่าให้ฟัง
เรื่องการร่อนแร่ค่ะ
การร่อนแร่
นี่ค่ะ
อาชีพหลักของคนในหมู่บ้านและรอบๆอำเภอกะทู้คืออะไรเหรอคะ
อาชีพเป็นหลักทั้ง หมู่บ้านนี้อาชีพหลักรอบๆอำเภอกระทู้นี่อาชีพหลักร่อนแร่ค่ะ ผู้หญิงจะร่อนแร่เป็นกันทุกคน ร่อนแร่ก็เป็นชีวิต เป็นวิถีชีวิตน่ะ วิถีชีวิตของชาวบ้านที่ทุกคนต้องทำเหมือนกันนะคะ ต้องหัดร่อนแร่กันตั้งแต่ยังไม่ทันเข้าโรงเรียนมาก่อนส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนะคะร่อนแร่ผู้ชายก็มีบ้าง
รายได้ต่อการร่อนแร่มีความสำคัญต่อครอบครัวยังไงเหรอคะ
รายได้จาก ชาวบ้านกระทู้มันก็มาจากเหมืองแร่การร่อนแร่ส่งลูกเรียนก็ร่อนแร่เด็กบางคนก็ปิดเทอมก็ร่อนแร่ เก็บไว้บางคนก็ กลับจากร่อนแร่ตอนบ่ายก็ล้างขายเป็นวันเป็นวันเป็นวัน
ผู้ชายและผู้หญิงมีบทบาทในครอบครัวและการทำงานยังไงบ้างคะ
ผู้หญิงก็มีหน้าที่ซื้อหุงหาอาหารผู้ชายก็พอถึงเวลาก็ ไปโรงงานพอถึงกะขึ้นก็ขึ้นกลับบ้านมากินข้าววิถีชีวิตง่ายๆมันไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อนอะไร
ตื่นเช้าก็มาก่อนไปร่อนแร่ก็หุงข้าวเอาไว้ก่อน หุงข้าวทำกับข้าวเอาไว้ให้ลูก เสร็จเรียบร้อยค่อยไป
วิถีชีวิตประจำวันของคนร่อนแร่เป็นยังไงบ้างเหรอคะ
บางทีก็คดข้าวห่อไปกินที่ท้ายรางเลย ค่ำก็กลับทีเดียว นอนเล่นพักผ่อนก็อยู่ที่ท้ายราง
5 โมงเย็นค่อยกลับทีเดียว
ถ้ามาจากต่างจังหวัดเขาก็มีที่กินที่นอน อยู่ในเหมืองแร่เขามีที่ให้เขาเรียกเป็นกองซีกองซี
เขา เรียกว่า กองสี
กองสีถ้าภาษาภาคใต้เขาเรียกกองซีกองซีเหมืองคือเขาจะจัดไว้เป็นห้องเป็นล็อกให้คนงานเป็นนอนนอนนอน
ขายขนม
ข้าวก็กินฟรีแต่ว่ากับข้าวต้องซื้อ
ขอบคุณที่ให้ความรู้หนูนะคะคุณยาย
แรงกายอาจหมดลง แต่แรงใจของผู้หญิงที่ต้องเลี้ยงดูลูก หาข้าวหาน้ำให้ครอบครัวกินในทุกๆวันนั้นไม่มีวันหมด ชีวิตที่หนักไม่ได้ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งอ่อนแอ แต่กลับมีใจที่แข็งแกร่งขึ้นทุกวัน